สวัสดีครับพ่อหมอ Somboonkrich มาแล้วนะครับผม พ่อหมอหายไปนานร่วมเดือนเลยครับ เดือนนิดๆเดือนกว่าๆตั้งแต่ก่อนปีใหม่ คิดถึงกันบ้างไหมเนาะคิดถึงกันบ้างไหมเนาะ <laughs> นะสำหรับพ่อหมอ Somboonkrich นะ คิดถึงทุกคนทุกท่าน ทุกวันเลยครับ นะด้วยภารกิจครับภารกิจนะเรากายภาพนะด้วยความที่เป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเช่นกันนี่แหละนะครับ ก็มี พันธภาระหลายอย่างนะยังต้องเคลียร์นะพ่อหมอก็ยังคงต้องเคลียร์ตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนทุกท่าน อ้าววันนี้นะครับวันนี้มาแล้วพ่อหมอ มาทำหน้าที่แล้วครับวันนี้ให้ไพ่ชุดโกทำงานนะครับมาดูกันที่ว่าวันนี้พลังงานในไพ่เนี่ย จะสื่อความหมายออกมาอะไรยังไงว่ายังไงจะเป็น guideline guideline ในการนำทางดำเนินชีวิต เพื่อนพ้องน้อง PFC ทุกคนทุกท่านนะครับในวันนี้นะ ก็คือพ่อหมอย้ายบ้านนั่นแหละ ย้ายพลังงานเคลื่อนนะเพื่อ เติบโตขึ้นสู่ระดับที่สูงขึ้นอะไรประมาณนี้ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งพื้นที่ ที่พักอาศัยต่างๆมันก็เลยยังไงล่ะมีเหตุ ที่จะต้องให้เราได้ย้ายนะครับได้ย้ายก็มาอยู่ตรงนี้ก็โอเคครับ รู้สึกเบิกบานแจ่มใสบริเวณหน้าบ้านเนี่ย จะเป็นพื้นที่โล่งว่างเปล่าเป็นสวนสาธารณะเลย นะ ประมาณเกือบเกือบไร่เลยครับตรงนี้นะนี่แหละคือ เขาเรียกว่าพลังงานรับ พร้อมที่จะ เจริญเติบโตนะครับพลังงานทุกสิ่งทุกอย่างคือพลังงานครับผมเอาวันนี้ยังไม่มีหัวข้อนะครับ ให้ไพ่เราเรื่องเลยแล้วกันนะครับนะวันนี้ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของ FC เพื่อนพ้องน้องพี่ที่ปกปักรักษาคุ้มครอง อยู่ในกายใจจิตของ FC เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนทุกท่านนะที่เข้ามารับชม คลิปนี้ที่ถูกดึงดูดเข้ามารับชมคลิปของพ่อหมอวันนี้นะครับ ให้เรื่องราวในไพ่สื่อออกมานะเป็น guideline สายสัญญาณในการดำเนินชีวิตในรอบหนึ่งอาทิตย์แล้วกันนะครับนับจากวันนี้ไป7 วันข้างหน้าครับผมในรอบหนึ่งอาทิตย์นะในการจับไพ่ของพ่อหมอก็สไตล์เดิมนะครับ3 รอบรอบละ3 ใบนะครับและจะมีใต้สำรับให้ด้วยนะครับเพื่อกระชับนะครับกระชับไม่เยินเยอะนะครับถ้าเยอะไปมันก็จะตีแผ่ความหมายออกไปเยอะนะครับมันจะไม่กระชับนั่นแหละนะครับโอเค3 ใบแรกครับพื้นฐานมาดูกันก่อนเลยพื้นฐานนะครับ นับตั้งแต่วันที่พ่อหมอไม่ได้จับมาเป็นเดือนนั่นแหละนะครับพื้นฐานโดยรวมของคุณจะเป็นยังไงนะครับในรอบ1 เดือนที่ผ่านมาแล้วกันนะครับนะ <laughs> นะถ้าเป็นในรอบหนึ่งอาทิตย์ต่อไปก็ค่อยกล่าวว่ากันในเรื่องของในรอบหนึ่งอาทิตย์นะตอนนี้เป็นรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ก่อนปีใหม่เลยนะ 1 เดือนกว่าๆอยู่ครับได้คิงถือถ้วยครับผมคิงถือถ้วยใบที่สองก็ เก้าไม้เท้านะครับเก้าไม้เท้าใบที่สามก็เป็น หนึ่งถ้วยครับผม นะ โอเคเลยนะคิงถือถ้วยนี่เป็นสัญญาณของการเติบโตครับผมสัญญาณของการเติบโตการตื่นรู้ การ เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานที่ มีความ พร้อมที่จะแบ่งปันพร้อมที่จะเป็นผู้ให้นะครับเนี่ยเพราะว่าการถือถ้วยเนี่ยมันคือ ลักษณะของ พลังงานของความรักครับผมนะแล้วก็ด้วยคิงด้วยนะคิงแล้วก็ เป็นผู้ที่เพียบพร้อมเนี่ยในมืออีกด้านหนึ่งก็ บ่งบอกถึงลักษณะของการ ยัง อีกด้านหนึ่งก็มีของอยู่ในมือนะครับนะตรงนี้ก็คือ เพียบพร้อมไปด้วย ความรู้นะครับความรู้ บารมีต่างๆนะครับ ลักษณะของการ เตือนรู้การเพียบพร้อมไปด้วยพลังงานที่ดีนะครับนะแล้วก็ เก้าไม้เท้าเนี่ยพลังงานล้นเหลือเลยครับเก้าไม้เท้านะครับเนี่ยนะคุณชุดแดงคุณไม่ย่อหย่อนต่ออุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามา ในสภาวะจิตสภาวะอารมณ์ของคุณต่างๆนะพ่อหมอจะ ดูในลักษณะของอยู่ในสภาวะของตัวเองก่อนนะอยู่ในกายใจจิตของตัวเองคุณพร้อมนะครับคุณเพียบพร้อมสมบูรณ์พลังงานคุณล้นเหลือนะครับแล้วก็นี่ไงครับก่อกำเนิดถึงในเรื่องราวของความรัก ไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยครับก็คือลักษณะของธรรมชาตินะครับโดยธรรมชาติของ ซอสนะครับของพลังงานนี่คือเป็นผู้ให้นะครับนะพลังงานเนี่ยไล่มาเลยตั้งแต่คิงถือถ้วยนี่พลังงานล้นเหลือเลยครับล้นหลามเลยชุดแดงเก้าไม้เท้านะครับแล้วก็มา ธรรมชาติของธรรมชาติก็คือ เป็นผู้ให้โดยให้มีให้ความรักโดยไม่มีเงื่อนไขเนี่ยครับเมื่อเราเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานของความรักเนี่ยครับเติมเต็มอยู่ตลอดนะคือหมายถึงว่าเนี่ยครับ ปุยเมฆเนี่ย ประทานพรถ้วยอัน ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานความรักเนี่ยครับนะก็เผื่อแผ่นะครับเผื่อแผ่นะครับ ล้นลงมาสู่แม่น้ำใหญ่ในมหาสมุทรต่างๆนะครับก็เป็นประโยชน์ต่อสรรพสิ่งสรรพสัตว์ในธรรมชาตินะครับนั่นแหละเขาเรียกว่า ความรักที่ไร้เงื่อนไขใช่ไหมครับโอเคแล้วโอ้โหพื้นฐานของคุณมาดีมากเลย คุณเนี่ยนะเพียบพร้อมนะครับเพียบพร้อมพร้อมเลยครับทุกอย่างเลยนะครับตอนนี้ คิงถือถ้วยเก้าไม้เท้าแล้วก็ หนึ่งถ้วยนะที่ธรรมชาติเขา เป็นธรรมชาติที่สุดเลยนะครับอันนี้ เป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติเลยนะครับเป็นหลักของธรรมชาติเลยโอเคนะธรรมชาติ เขา ให้เป็นผู้ให้รักโดยไม่มีเงื่อนไข นะ แม่น้ำ พืชพันธุ์ธัญญาหาร ที่เราได้กินได้ใช้ได้ดื่มได้กินได้ มีชีวิตที่ สุขสบายในเท่าทุกวันนี้นะก็คือเราได้จากธรรมชาติใช่ไหมครับโอเคนี่ให้เข้าใจอย่างนี้นะครับ มารอบที่สองครับผม มารอบที่สองนี่จะเป็นพลังงานนะปัจจุบันนะครับทีนี้ปัจจุบันนี้แหละเริ่มเลยตั้งแต่วันนี้อันนั้นพื้นฐานนะโอเคเลยพื้นฐานที่ผ่านมาคุณดีมากตั้งแต่ปีใหม่มานะโอ้โหเริ่มสตาร์ทแล้วนะคุณเต็มเปี่ยมเลยนะอัดแน่นด้วยพลังงานแล้วนะคุณ คุณเข้าใจหลักแก่นแท้ของธรรมชาติแล้วนะครับในพื้นฐานพลังงานรอบสองครับผม3ใบ มาเลยนะครับ3ใบนะครับมาแล้วมาแล้วนะครับพ่อหมอจะเปิดขึ้นก่อนเลยนะ เปิดขึ้นก่อนแล้วค่อย ตีภาพรวมนะครับเปิดขึ้นก่อนเลยโอเคนะครับ ทั้ง3ใบอุ้ย อันนี้ The Star นี่ขอเอา หัวแม่โป้งปิดไว้หน่อยนะ <laughs> พอร่อนจ้อนเลยนะร่อนจ้อนเลยนะ นะครับผมเดี๋ยวระบบเขาจะหาว่า <laughs> นะเนี่ยนะ The Star นะครับผม The Star แล้วก็จะมี5เหรียญนะครับ5เหรียญแล้วก็จะมี โอ้โห9เหรียญนะครับ9เหรียญ9เหรียญนะครับโอเค มา The Star เนี่ยก็โอ้โหคุณ นะครับคำว่า The Star ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ลักษณะของการ นี่ไหมเจิดจรัส แสงเจิดจรัส นี่ คุณคือยังไงล่ะมันบางทีก็ถ่ายทอดออกมาเป็นความรู้สึกเนี่ยเป็นคำพูดเนี่ยนะ เราตีความจากไพ่นะ The Star นะครับผมดาวเจิดจรัสดาวดวงใหม่ดาวดวงเด่นก็ว่าได้ <laughs> แล้วก็มีบริวารด้วยนะครับคุณมีผู้คนห้อมล้อมรักใคร่คุณนะครับจากการที่คุณเนี่ย ต่อเนื่องมาจากพลังงาน3ใบแรกนะครับนะ เนี่ยคุณกลมกลืนเข้ากับธรรมชาติได้เป็นอย่างดีนะ คุณเปรียบเสมือนนะครับสายน้ำนะครับ คุณเข้าใจธรรมชาติแล้วนะครับสายน้ำเนี่ยมันลงมหาสมุทรนะมันก็ระเหยขึ้นไปใช่ไหมระเหยขึ้นไปเป็นไอระเหยขึ้นไปแล้วก็ลงมาหมุนเวียนอยู่อย่างนี้ครับเนี่ยนะคุณเข้าใจแล้วในระบบนะครับ จักรวาลนี้นะครับคุณเข้าใจโลกธาตุโลกธรรมนะคุณ พลังงานของคุณนะเข้าใจหลักแก่นแท้ของธรรมชาติตรงนี้แล้วนะครับ คุณโฟลื่นไหลไปกับธรรมชาติได้ดีนะครับผมคุณเปรียบเสมือนตัวเองเนี่ยเป็น อะไรยังไงล่ะเม็ดน้ำแล้วกันเม็ดน้ำหยดน้ำหยดเล็กๆใช่ไหมเราก็ ถือว่า กายภาพดวงหนึ่งจิตดวงหนึ่งก็ดวงเล็กๆนี่แหละนะครับแต่ เมื่อละหยดน้ำเล็กๆมันระเหยขึ้นไปสู่ท้องฟ้านะครับแล้วก็หรือมันไหลลงไปสู่แม่น้ำใหญ่มันก็กลมกลืนนะครับ กลมกลืนเข้ากับ อย่างไหลลงทะเลอย่างเงี้ยเราหยดน้ำเล็กๆเราลงทะเลเราก็เป็นทะเลสาบอันยิ่งใหญ่ไพศาลมหาสมุทรอันยิ่งใหญ่ไพศาลได้เห็นไหมครับคุณเข้าใจธรรมชาติตรงนี้นะครับ โอเคเลยนะ แต่ว่านะ <laughs> มี5เหรียญมานะครับ5เหรียญมาตรงนี้ก็คือ บางทีนะเรา จิตเรานะมันฟุ้งมันไปไวจิตมันไปไวนะครับ จิตความคิดมันไวมากแต่ทีนี้กายภาพนะเนื่องจากว่าเราเนี่ยเป็นความเป็นมนุษย์นะเราเป็นกายภาพเป็นมนุษย์ร่างกายเป็นเซลล์เป็นอะตอมต่างๆเนี่ยบางทีเนาะ อายุหรือว่าวันเวลามันก็เคลื่อนผ่านบางทีร่างกายมันก็ผ่านการใช้งานสึกหรอบ้างอะไรบ้าง นะยิ่งโดยเฉพาะเราเข้าใจหลักธรรมชาติเนี่ยเป็นผู้ให้นะครับนะอาจจะมีกิจกรรมอะไรที่ทำเยอะแยะมากมายนะครับทีนี้ร่างกายมันเคลื่อนผ่านไม่ทันหรือคุณเป็นนักปฏิบัตินักเข้าใจหลัก สรีระธรรมชาติต่างๆนะแต่ว่าสรีระมันตามเราไม่ทันนะครับ มันตามเราไม่ทันร่างกายมันตามเราไม่ทันพ่อหมอก็อยู่ตรงนี้แหละตอนนี้ <laughs> ที่พ่อหมอเงียบๆไปนี่นะทั้งที่อยู่อาศัยนะกายภาพแวดล้อมต่างๆมันต้องสมดุลนะครับกายภาพแวดล้อมแล้วก็กายภาพของตัวเรากายภาพภายใน กาย จิต แล้วก็แวดล้อมต่างๆนะครับมันต้องสมดุลกับสิ่งที่เราโฟเราเป็นนะครับนะทีนี้ พ่อหมอก็เป็นอยู่ตรงนี้แหละตอนนี้พ่อหมอตอนนี้ออกกำลังกายทุกเช้านะครับ แล้วก็โยคะนะตอนนี้ <laughs> จิตมันไปไวมากเลยทีนี้ร่างกายมันไม่ทันนะครับนะทุกท่านตรงนี้ต้องเข้าใจนะ ในที่นี้พ่อหมอจะไม่ขยายนะครับพ่อหมอจะไม่ขยายมันเป็น5เหรียญก็จริงพ่อหมอไม่ขยายคือเขาแจ้งออกมาให้ทราบนะคุณต้องให้เวลากายคุณด้วยนะครับถ้ารู้ว่ากายมันเหนื่อยล้าคุณก็ต้องพักผ่อนนะแต่ถ้า เราเนี่ยครับ เราใช้พลังงานเยอะไงครับเรา active action พลังงานเราเยอะเนี่ยบางทีเราก็แบกรับอะไรไว้เยอะใช่ไหม นะคนที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเนี่ยบางทีก็มีภาระมีพันธะภาระอะไรที่ต้องแบกรับนะครับเพราะว่าเราด้วยกายภาพของเราเป็นมนุษย์นะครับ หรือบางทีก็เป็นเหล่าฮีโร่นะครับ <laughs> นะเมื่อตื่นรู้แล้วเราก็สามารถที่จะ ยังไงล่ะดูแลทุกคนได้อะไรประมาณเนี้ยดูแลคนอื่นอย่างเงี้ยเนี่ยเราใช้พลังงานไปเยอะนะครับเพื่อแผ่แบ่งปันผู้อื่นเนี่ย เราใช้พลังงานไปเยอะนะครับนี่แหละนี่ มันเลยไม่ทันกายร่างกายนะครับเซลล์อะตอมต่างๆเส้นเอ็น ไขข้อกระดูกทุกอย่างในร่างกายเนี่ยมันไม่ทันนะควรจะให้เวลานะคุณถ้ารู้จุดนี้แล้วคุณก็พัก ก็ slowly ลงแล้วก็หากิจกรรมเกี่ยวกับการผ่อนคลายร่างกายการโยคะการสะบัดแข้งสะบัดขาการอะไรต่างๆในโซเชียลนะครับเอาเข้ามาฝึก ไปลองหาข้อมูลให้มันเหมาะสมกับตัวเองนะครับไม่ใช่ว่าอายุเยอะแล้วไป เข้ายิมเข้าอะไรไปยกหนักยกอะไรเนาะก็ไม่ใช่นะคุณต้องวิเคราะห์ตัวเองด้วยนะตรงนี้พ่อหมอเชื่อนะครับว่าคุณรู้คุณวิเคราะห์ได้เพราะคุณอยู่ในเกณฑ์ของรู้หลักการของธรรมชาติแล้วนะครับนะวิเคราะห์ตัวเองวิเคราะห์จิตใจกายจิตของตัวเองนะครับแล้วก็หากิจกรรมที่มันเหมาะสมกับตัวเองทำนะครับพ่อหมอไม่ขยายเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตรงนี้มันคือ9เหรียญแล้วครับ มัน9เหรียญมันหักล้างมัน5เหรียญนี่มาเพื่อให้คุณไม่พ่อหมอขยาย เตือนสติคุณนะครับ ว่ากายคุณบางทีก็ไม่ทันพ่อหมอก็อยู่ตรงนี้แหละตอนนี้ <laughs> นะโอเคเก้าเหรียญก็คือความพรั่งพร้อมความอุดมสมบูรณ์ราชินีเก้าเหรียญนะครับนะ สรรพสิ่งสรรพสัตว์ก็สามารถที่จะอยู่ใกล้คุณได้เนี่ยคุณชูมือขึ้นนกก็มาเกาะคุณเลยนะหมายถึงคนที่มีจิตเมตตานะครับความอุดมสมบูรณ์ต่างๆก็มีอยู่แล้วเนืองๆนะครับเป็นผู้ให้เป็นให้ความรักให้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความ บารมีมีบารมีมีพลังบารมี แล้วก็เผื่อแผ่มีความรักลักษณะของความรักแบบไร้เงื่อนไขนะครับทุกคนทุกท่านนะตรงนี้โอเคโอ้โห รอบสองก็ มาดีมากเลยนะครับรอบสองนะครับ นะถ้าเกิดว่า ตรงนี้5เหรียญแล้วมาดาบตรงนี้พ่อหมอเขาถึงจะขยายแต่ตรงนี้ไพ่มันสอดคล้องมันตอบรับกันได้ดีนะครับ นะไปรอบสามกันเลยครับรอบสามก็คือนะครับเหตุ เรื่องราวที่จะเดินต่อไป อีก7วันข้างหน้านะครับ7วันข้างหน้าอันนี้คือ7วันข้างหน้านะครับทีนี้อันนี้คือณปัจจุบันเนี่ยนะ ก็จะต่อเนื่องมาที่3ใบรอบที่3นะครับ โอเคนะครับมาเลยครับ โอเคมาเอาออกมาพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวตีความพร้อมกันเปิดแล้วก็ขยายความพร้อมกันครับผมปั๊บปั๊บ ปั๊บนี่โอ้โห พ่อหมอปรบมือแล้วกันนะครับ แล้วกระดิ่งทองมา ปรบมือเลยทำไมต้องปรบมือครับมีไพ่ The Sun เกิดขึ้นครับไพ่ The Sun ก็คือ เป็นไพ่ที่โอ้โหมีพลังอำนาจมีความโชคดีที่สุดในสำรับไพ่ tarot นะครับทุกท่าน คือความสำเร็จความสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในนี้หมดเลยครับทุกคน คุณคิดทำอะไรอยู่การงานหรือ พัฒนาตนเองสภาวะจิตสภาวะอารมณ์การ เตื่นรู้ ทางด้านจิตวิญญาณทางธรรมต่างๆคือมันสมดุลโฟสอดคล้องนะเท่านั้นยังไม่พอประกบกับ <laughs> เป็นไพ่ที่พ่อหมอชอบมากนะครับนะ The Fool ก็คือ คนที่เข้าใจ ธาตุธรรมธาตุแท้ของชีวิตนะครับของ จิต กายธรรมกายเวทนาจิตธรรมนะครับเนี่ย เขาไม่มีความทุกข์ใดๆเลยครับ The Fool เขาไม่มีความทุกข์มีเรื่องราวมากระทบมากมายนะครับเนี่ย เขาเดินอยู่บน ภูเขาทะเลสาบน้ำแข็งอะไรต่างๆแต่เขาก็สนุกได้ นะในมือเขาก็มีดอกไม้แล้วก็ ข้าวของนิดๆหน่อยๆของเขานะครับเขาไม่ทุกข์นะครับเขาไม่มีความทุกข์นะโอ้โหและใบเนี้ยครับนะครับก็คือThe Hierophant นี่ก็คือโอ้โหผู้ที่พรั่งพร้อมอุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อมไปด้วย จิตที่ มีบารมีมีตบะบารมีนะครับ เป็นผู้มีความรู้มีตบะบารมีเป็นผู้ที่ ชี้แนะชี้นำเป็นผู้ที่ชี้แนะชี้นำ ผู้คนให้ความรู้ให้ความ คือเราปฏิบัติเรารู้หลังแก่นแท้ของธรรมชาติแล้วนะ เราเข้าสู่ซอสเนี่ยครับเข้าสู่เส้นทางของพลังงานต้นกำเนิดได้เนี่ยครับนะทีนี้เราก็แบ่งปันเพื่อแผ่นำพาผู้คนเนี่ย กุญแจเนี่ยกุญแจ พาผู้คนไขกุญแจเนี่ยนะ ทุกๆดวงจิตทุกดวงวิญญาณเนี่ยกลับบ้านกันกลับสู่ซอสกัน หายใจลึกๆเข้าปอด3 ครั้งนะครับนี่คือสัญญาณคือลักษณะของ สิ่งอัศจรรย์ที่ธรรมชาติให้มาซอสนะครับผมเนี่ยนะตรงนี้คุณตื่นรู้แล้วเนี่ยนะเป็นผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยบารมีญาณบารมีนะครับตื่นรู้ยังรู้นะครับแล้วก็ เนี่ยไม่มีทุกข์เลยครับคุณนะครับถามว่ามีสิ่งไม่กระทบไหม มากระทบไหมคือร่างกายเราเนี่ยมันพร้อมที่จะกระทบได้ทุกเมื่อ แม้กระทั่งขนาดนอนหลับมันยังกระทบเลยนะ <laughs> เวลานอนก็ยังมีอะไรมา สะกิดกัดต่อยแล้วบางทีเราก็สะดุ้งตื่นนั่นแหละเขาเรียกว่าผัสสะการกระทบทางกายนะครับ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะครับแต่เดอะฟูเนี่ยมากระทบเขาเขาก็ อ๋อรู้แล้วเขาก็ปล่อยวางไปไม่ให้ผ่านเข้าไปในจิตใต้สำนึกไม่ให้ไปเก็บไว้ใน อะไรล่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ memory <laughs> ไม่เอาไปเก็บไว้ในจิตใต้สำนึกเลยก็ผ่านไปเกิดดับเกิดดับผ่านไป ชีวิตก็ ประสบความสำเร็จนะครับ ชีวิตนี้คุณ สมบูรณ์ครับ สมบูรณ์เพียบพร้อมแล้วนะครับไพ่ The Sun เกิดขึ้น นะทุกคนวันนี้บางคนอาจจะ ยังไงวะยังงงงงวยพ่อหมอยังงงๆอยู่เลยอะไรยังไงนะครับก็มาบ่อยๆเข้ามา ดูพ่อหมอบ่อยๆนะเดี๋ยวคุณจะค่อยๆซึมซับไปนะ หากเหตุหรือเรื่องราวที่ขึ้นมาในไพ่วันนี้คุณยังไม่เข้าใจนะแสดงว่า คุณเข้าสู่ เส้นทางของการที่จะเข้าสู่เส้นทางของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแล้วนะเพราะว่าจิตคุณนะเริ่มอะไรยังไงนี่เริ่มคุ้นคิดเริ่ม พินิจพิจารณานั่นแหละแสดงว่ากำลังหา จิตมันกำลังจะหา เส้นทางหา ขึ้นสู่ลู่ทางนะครับแต่ให้เข้ามานะนำพาตัวเองเข้ามาสู่เขาเรียกว่าสนามพลังงานนะครับในครอบครัวเล็กๆน้อยๆครอบครัวเล็กๆของพ่อหมอ somboonkrich นี่นะครับ somboonkrich Special Healing Tarot นะครับนะก็ฝากกันไว้ทุกคนทุกท่านบางทีก็ เข้ามานะครับเป็นเพื่อนกัน เป็นบ้านหลังเล็กๆอยู่ด้วยกันในชุมชนเล็กๆของเรานะครับทุกคนทุกท่านอ้าวพ่อหมอจะเปิดใต้สำรับให้อีกหนึ่งใบนะครับเนี่ย โอ้โห ปิดไว้หน่อยนะครับปิดอีกหน่อย The World โอ้โห โอ้โหโอ้โหพ่อหมอขอปรบมือนะ ปรบมือ The Star ก็มา The World ก็มา The World ก็คือโลกนี่แหละครับโลกนี้กายภาพของความเป็นมนุษย์นี้โลกใบนี้ธรรมชาตินี้ซอสนะครับ นะครับซอสเนี่ยมีสิงสาราสัตว์มี ทุกอย่างครบถ้วนบริบูรณ์บนโลกใบนี้เขา จัดสรรสร้างสรรค์ขึ้นมารวมถึงตัวเราด้วยนะครับนะ คุณสามารถที่จะเข้าถึงแก่นแท้หลักแก่นแท้ของ จักรวาลของโลกธาตุโลกธรรมใบนี้แล้วครับยินดีด้วยครับยินดีด้วย <laughs> นะต้องปิดไว้ต้องปิดไว้เนี่ย เหมือนกันกับ The Star เลยครับต้องปิดไว้นะครับเพราะว่าเขาเปลือย <laughs> นะโอเคนะครับ ยังไงก็อัปเดตติดตามช่องของพ่อหมอไว้นะครับแชร์ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็แชร์นะครับไปสู่คนที่เรารัก คนที่ เขา ต้องการนะครับก็พิจารณาดูนะครับนะสำหรับคลิปของพ่อหมอคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับก็ถือว่า เดี๋ยวพ่อหมอจะไปขึ้นหัวข้อคลิปละกันเพราะว่าไพ่ The Sun เกิดขึ้นแล้วก็มี The Fool นะครับโอเคก็ไปติดตามดูหัวข้อคลิปครับผมสำหรับคลิปนี้พ่อหมอก็ ฝากไว้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอีก7 วันข้างหน้าครับ พ่อหมอขอสวัสดีครับ